สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง B-style Garden นะคะ ส่วนบ้านเบลดอกไม้บ้านเบลค่ะ วันนี้จะพามาชมนะคะ อัปเดตต้นกล้ากันนะคะ ที่ทำการแยกลงถุงดำแล้วก็กระถางค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเบลแยกอะไรไปบ้างแล้ว แล้วโตไปขนาดไหน อันนี้จะเป็นโซนทางหน้าบ้านก่อนนะคะ ตรงนี้ที่เห็นจะเป็นต้นกล้าของฟักทองค่ะ ฟักทองที่เบลเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เองนะคะ คราวที่แล้วเบลหยอดเมล็ดลงไป 1 วันนะคะ ก็แทงรากแล้วตอนนี้นี่ค่ะ เขาเริ่มแตกยอดแล้วนะทุกคน เขาเริ่มแตกยอดอ่อนขึ้นมาบ้างแล้ว นี่ อันนี้ก็ติดใบแล้วนะคะ มีใบจริงขึ้นมาแล้วนะ นี่ค่ะ กำลังสวยเลยค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เป็นต้นกล้าผักสลัดนะคะ มีฟินเล่กับกรีนโอ๊กนะ อันนี้เบลเพิ่งแยกได้ประมาณ 2 วัน แยกกล้าลงกระถางได้ 2 วัน โตเร็วมากๆ ดินที่เบลใช้นะคะ จะเป็นดินหมักนะคะ ที่เบลทำการหมักดินเอาไว้นะคะ จากคลิปก่อนเบลเอามาผสมกับดินเก่าที่เคยปลูกต้นไม้อะค่ะ อัตราส่วนอย่างละครึ่งนะคะ แล้วก็จะมีขุยมะพร้าวกับแกลบ ส่วนในกระถางเนี้ยเบลจะใช้ดินผสมเป็นแกลบ1ส่วน กาบมะพร้าวสับเล็ก1ส่วนนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นดินหมักล้วนเลยนะคะ 3 อย่างเนี่ยคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เอามาปลูกค่ะ นี่ค่ะ จะบอกว่าแยกได้แค่ วันนี้วันที่ 3 แต่ใบโตเร็วมากเลยค่ะทุกคน ใบใหญ่ด้วย ฟินเล่ก็นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นฟินเล่นะ งามดีมากค่ะ เมื่อคืนฝนตกด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ฝนกำลังเข้านะคะที่บ้านเบล วันนี้แดดไม่มีเลย เดี๋ยวไปดูต้นกล้าฟักทองฝั่งนี้กันค่ะ นี่ กำลังงามเลยนะทุกคน ต้นกล้าฟักทองแยกลงกระถางนะคะ ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็จะแยกลงถุงดำเอาไว้นะ มีสองแบบนะคะ อันนี้เป็นต้นกล้าผักชีค่ะ ต้นกล้าผักชี อันนี้ลงกระถางเอาไว้นะคะ แบบลงกระถางค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งกระถางก็จะมีหลายกอหน่อยนะคะ เพราะว่าต้นกล้าเยอะกระถางไม่พอเนาะ ก็เลยเอาลงหลายๆต้นหน่อยค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาโตนะคะ จะได้เป็นพุ่มสวยๆ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณโซนหน้าบ้านนะคะ เมื่อคืนแอบกลัวเหมือนกัน เพราะว่าฝนตกลงมากลัวต้นกล้าผักชีเขาจะหักเนาะ แต่ว่าโชคดีที่ว่าฝนมันลงไม่แรงค่ะ ฝนลงเบาๆปล่อยๆนะคะ แต่วันนี้ฟ้าครึ้มทั้งวัน เดี๋ยวพาไปดูโซนข้างบ้านกันบ้างดีกว่าค่ะทุกคน โซนเพาะชำข้างบ้านของเรา เดี๋ยวเบลเปิดมุ้งให้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ก็เปิดมุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงบริเวณชั้นนี้ก่อนดีกว่า ช่วงนี้หนูค่อนข้างชุมนะคะ เริ่มเข้ามาก่อกวนต้นกล้าของเบลแล้วก็เลยต้องเอากาวดักนะคะ แต่ว่า หลุดค่ะ ดักได้แต่ว่าหลุดนะคะ นี่ค่ะ ผลงานของหนูเขาเลยค่ะ ตรงนี้เป็นต้นฟักทองที่เบลเพาะเอาไว้เหมือนกันนะ เขามาขุด และอันนี้ก็เป็นต้นกล้าทานตะวันค่ะ ยังไม่ได้เอาลงดิน เดี๋ยวจะเอาไปลงดิน เดี๋ยวเราให้แยกกล้าเสร็จก่อน เดี๋ยวจะได้ลงดินนะคะ เบลชอบต้นทานตะวันมากๆเลย ตั้งใจปลูกนะ <laughs> แต่รอบนี้หวังว่าคงจะได้เห็นดอกกัน อันนี้เป็นต้นกล้าโหระพาค่ะ ที่เบลหว่านซ่อมเอาไว้นะคะ ทุกคนค่ะ เบลทำการแยกออกไปแล้วนะ อันนี้คือส่วนที่เหลือที่รอ พื้นที่ว่างที่จะเอาไปลงนะคะ ตอนนี้ถาดไม่ว่างเลย เหลืออยู่ประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาลงให้หมด ส่วนอันนี้เป็น กะเพราแยกกล้าเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนเบ้าดินอันนี้ก็คือเบ้าดินที่หยอดพวกกะหล่ำปีผักคะน้าเงี้ย บางอันมันไม่ขึ้นใช่ไหม เบลก็เลยเอามาทำการใส่ต้นกะเพราแทนนะคะ นี่ค่ะ แยกไปหลุมละต้นเลย นี่เหมือนกันค่ะ อันนี้เพิ่งแยกไปเมื่อวานนี้นะ ถาดนี้ก็จะเป็นผักสลัดชุดสุดท้ายนะคะ ที่เอาลง ถาดนี้ก็จะผสมกันค่ะ มีทั้งผักกาดหอม Red Oak butterhead นะคะ ก็จะผสมรวมกันไปในนี้เลย รอโตนะคะ อันนี้เป็น green oak ที่ทำการแยกกล้าเอาไว้นะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดหลังนะ เม็ดชุดหลังที่เบลเพาะเอาไว้ตอนนี้ก็เตรียมย้ายลงค่ะ เดี๋ยววันนี้จะต้องเอาลงละ ก็ฟินเล่นะคะ ย้ายจากถาดฟินเล่เอามารวมกันในนี้เลยนะคะ ถาดจะได้ว่าง นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะย้าย green oak ออกนะคะ ก็คงจะเหลือฟินเล่เอาไว้บางส่วนนะคะ รอให้เขาโตแล้วก็ค่อยย้ายอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นต้นกล้ากะเพราค่ะ ต้นกล้ากะเพราที่ยังไม่ได้ย้ายนะ รอย้าย อันนี้เป็นขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่าย อันนี้ใบจริงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้มีใบจริงสัก1คู่ก่อนนะคะ 1คู่2ใบ แล้วเดี๋ยวจะทำการย้ายนะคะ เพราะว่าตอนนี้ใบเขามาแค่ใบเดียว กลัวว่ามันจะเล็กเกินไปนะ เดี๋ยวย้ายไปแล้วต้นเขาไม่แข็งแรง เดี๋ยวเขาจะตาย เดี๋ยวเราให้เขาแข็งแรงกว่านี้อีกนิดนึง เดี๋ยวจะทำการย้ายค่ะ ต่อไปชั้นล่าง อันนี้ก็เป็นกะเพราเหมือนกันค่ะ กะเพรา อันนี้แยกไว้ในถาดนี้นะ ต่อมาเป็นผักสลัดเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ถาดนี้ก็จะเป็นสลัดรวมค่ะ มีผักกาดหอม Red Oak butterhead นะคะ แล้วเหมือนจะมีอ๋อไม่มี อันนี้จะเป็น green oak green oak จะอยู่ถาดนี้ ตัวนี้เป็น green oak แล้วก็รวมค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นรวมนะคะ ฝั่งนี้จะเป็น green oak ที่แยกออกมาอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ ต้นกำลังน่ารักเลยค่ะ อันนี้เป็นโหระพานี่ค่ะ โหระพาที่เบลทำการแยกออกมานะคะ จากถาดเมื่อตะกี้นี้ นี่ค่ะ ใบจริงก็เริ่มมาแล้วนะ แต่วันนี้ไม่มีแดด ถ้าไม่มีแดดถ้าเอาไว้อย่างนี้คิดว่าน้องน่าจะยืดแน่นอน การแยกก้าลงถาดหลุมเนี่ยให้มันเหลือแค่หลุมละต้นนะ มันจะทำให้ต้นโตดีกว่าอยู่แบบเบียดๆกันนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่เป็นมือใหม่หัดปลูกนะคะ อันนี้เบลอยากจะแนะนำเลย เพาะใส่ตะกร้า เพาะใส่กระถางอะไรก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยจับมาแยกลงหลุมแบบนี้จะดีกว่านะคะ ต่อมาเดี๋ยวมาดูทางฝั่งนี้กันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งค่ะ กวางตุ้งใบจริงมาแล้ว เดี๋ยวอันนี้จะปลูกในกะละมังนะคะทุกคน นี่ค่ะ ผักกวางตุ้งหลุมละ2 เม็ดนะ ใบจริงมาแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวรอลง กะละมัง เดี๋ยวเคลียร์กะละมังหน้าบ้านเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะได้เอาลงแล้วก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นกะหล่ำปีค่ะ กะหล่ำปีใบจริงก็เริ่มมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ฝั่งนี้เป็น คะน้าเห็ดหอม อันนี้เป็นคะน้าเห็ดหอม ฝั่งนี้จะเป็นกะหล่ำดอก นี่ค่ะ ปลูกรุ่นเดียวกันนะคะ ใบจริงก็เริ่มมาแล้ว รากก็เดินไปถึงข้างล่างแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เต็ม เพิ่งจะเดินลงไป เพราะเมื่อวานนี้ทำการแยก เอาตุ้มดินที่ ไม่ได้ใช้ออกนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นกะเพราที่แยกเอาไว้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ดู ความแตกต่าง ต้นกล้ากะเพรา ชุดเดียวกันกับเมื่อตะกี้ที่เบลให้ดูเลยนะคะ ที่อยู่ในถาดหลุมเยอะๆ แล้วก็ที่เบลแยกออกมา อันนี้คือชุดเดียวกันค่ะ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวแรกที่เบลทำการย้ายลงมาลงถาดหลุม แล้วเบลเห็นว่าเขาโตได้ดีกว่า ที่เหลือเบลก็เลยทำการย้ายลงหลุมละ1ต้นหมดเลยนะคะ เนี่ยทุกคน สวยมากๆ ให้ดูมุมสูงนะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ความแตกต่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ปลูกรุ่นเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้แยกออกมาปลูกเดี่ยวๆนะคะ จะโตได้ดีกว่า แล้วก็โตเร็วกว่า อันนี้พริกนะคะ พริกขี้หนู พริกขี้หนูขึ้นไม่เยอะนะคะ ถ้าไม่ขึ้นแล้วเดี๋ยวเบลจะต้องเอาตุ้มดินไปปลูกกะเพราเหมือนเดิม แล้วถ้าเขาจะขึ้นทีหลังก็ปล่อยเลย ปลูกคู่กันไปเลยกะเพรากับพริกนะคะ เอาไว้ใช้ทำเมนูอาหารได้เลยทีเดียว อันนี้เป็นต้นกล้าของฟักทองค่ะ อันนี้แยกออกมานะคะ ไม่ให้หนูกินนะคะ อันที่เหลือเบลปล่อยให้หนูกินไป เพราะว่ามีเม็ดเยอะมาก ยังอยู่ในตู้เย็นอีกนะคะ อีกเป็นสิบสิบเม็ดเลย อันนี้ก็เหลือมาอยู่เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวรอลงถุงดำอีกทีนึง อันนี้เป็น กรีนโอ๊กนะคะ แล้วก็ฟินเล่ย้ายลงเมื่อวานนี้ค่ะ อันนี้ย้ายลงเมื่อวาน ตัวสูตรดินนี้นะคะ เบลจะใช้เป็น แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วนนะคะ แล้วก็เป็น ดินเก่าครึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นดินหมักที่เบลหมักเองนะคะ ครึ่งหนึ่ง ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เอามาปลูก ตัวนี้จะไม่ใช้มะพร้าวสับนะคะ จะใช้เป็นขุยมะพร้าวแทนค่ะ อันนี้นะ แต่จากที่สังเกตดูคือต้นผักสลัดที่ย้ายลงถุงหรือกระถางเนี่ย จะโตเร็วมาก หลังจากที่ย้ายลงแล้วคือโตเร็วโตไวมากๆเลยค่ะทุกคน เบลไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ดินหมักของเบลด้วยหรือเปล่า หรือเป็นที่เพราะว่าเขาได้พื้นที่กว้างเขาก็เลยโตเร็ว แต่ใดๆแล้วก็คือดีค่ะ โตเร็วแล้วก็ดีเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นฟินเล่ชุดแรกที่ย้ายลงนะคะ ลักษณะใบเขาเริ่มจะแบบ เหมือนโค้งๆห่อๆไหม เนี่ยทุกคนค่ะ สวยมากๆเลย ผักสลัดเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากนะทุกคน โรคและแมลงรบกวนไม่ค่อยมี ปลูกง่ายนะคะ แล้วก็สวยละ ปลูกรับประทานปลูกประดับไว้ก็สวยนะคะ ทุกคนยิ่งตอนนี้จะเป็นช่วงที่แบบปลายฝนต้นหนาวนะคะ ถึงแม้จะยังมีฝนอยู่บ้างประปรายนะคะ แต่ว่าปลูกหน้านี้ดีมากๆเลยสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หัดปลูกอันนี้เบลอยากแนะนำนะ ถ้าจะปลูกหน้านี้ดีกว่าค่ะ เพราะมันจะง่ายค่ะ ดูแลง่าย ต้นโตไว แล้วก็อากาศดี อันนี้ กรีนโอ๊กชุดแรก ที่ลงปลูกไป นี่ค่ะ โตแล้วนะคะ โตไวมากเลยค่ะนี่ค่ะ อันนี้ลงถุงได้ประมาณ 4 วันทุกคน ลงถุงได้ 4 วันแล้วใบเขาก็นี่ค่ะ ใหญ่โตแล้ว คิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะฟูกว่านี้อีกเยอะเลย ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาสวยอะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นค่ะ ปลูกผักหน้าหนาวนะคะ อากาศดี ต้นไม้ก็โตเร็ว ยิ่งเราทำดินปลูกเองด้วยก็ยิ่งดีเลยค่ะ ต่อมาอันนี้เป็นกะเพราที่แยกเอาไว้นะคะ อันนี้จะเป็นถุงละ5ต้นนะ นี่ค่ะ กะเพราจะโตช้าหน่อยนะ นี่ค่ะ ถุงละ5ต้นค่ะ ผักชีค่ะ ผักชีก็ มีใบคู่แล้วนะคะ ตอนที่เอาลงก็คือเพิ่งจะเริ่มมีใบเดียว ตอนนี้ก็ ใบที่2มาแล้ว แล้วก็ยอดที่3กำลังจะเกิด นี่ สวยๆเลยค่ะ เผื่อเอาไว้ช่วงปีใหม่นะคะ ปาร์ตี้กันเนาะจะได้ไม่ต้องไปซื้อผักทาน ผักชีนี่คิดว่าปาร์ตี้แทบทุกปาร์ตี้นะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเอย เมี่ยงเอยเนาะ น่าจะต้องมีรับประทานกัน เราก็เลยปลูกไว้เองด้วยเผื่อใช้นะคะ จะได้ไม่ต้องไปซื้อ ก็ประหยัดตังค์ไปได้อีก ผักสลัดก็มีเตรียมเอาไว้แล้ว นี่ค่ะ ผักชีจะมีอยู่3ถาดนะคะ ต้นกล้าเยอะนะคะ ก็เลยต้อง เอาลงเยอะหน่อย นี่นะคะ สวยๆเลยค่ะนี่ โอเคค่ะ นี่ก็คือภาพรวมนะคะ ของการที่เบลเพาะผักในฤดูกาลนี้เนาะ แต่ที่มีความสุขที่สุดเลยก็คือจะเป็น ตัวนี้ค่ะ Green Oak โตเร็วโตไว ได้ดั่งใจมากๆเลย แล้วก็กะเพรา สวยงามมาก เดี๋ยววันนี้เบลก็จะลงกล้าอีกนะคะ ชุดนี้ เอาลงถุงดำเช่นเดียวกันค่ะ เอาลงถุงดำแล้วก็เดี๋ยว เบลจะเอาไปวางขายหน้าบ้านนะคะ เริ่มกลับมาปลูกผักได้แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวจะ ทยอยขายแล้วก็ปลูกเองด้วยนะคะ หารายได้เสริมเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆที่เข้ามาติดตามใหม่นะคะ กดติดตามกด Subscribe ให้เบลด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเบลจะมีอะไรมาอวดอีก ฝากด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ